เปิดเรียนวันแรกหลังจากที่หยุดปีใหม่ยาวหลายวันที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีก็เปิดมาพบกับข่าวร้ายนะคะ เพราะพบว่ามีโจรเข้าไปขโมยของหลายอย่างในศูนย์ค่ะ นอกจากของมีค่าแล้วปรากฏว่าข้าวของเครื่องใช้ของเด็กๆหลายอย่างก็ถูกขโมยไปด้วย เหตุการณ์ในลักษณะนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นที่ศูนย์แห่งนี้ค่ะ เพราะว่านี่เป็นครั้งที่เก้าในรอบสามเดือนแล้วค่ะ
ครูพี่เลี้ยงต้องร้องเพลงให้เด็กๆในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเก้าช่าง ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีออกกำลังกาย หลังจากเครื่องเล่นซีดีที่เคยใช้เปิดเพลงเป็นประจำทุกวัน ถูกขโมยไปในช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเก้าช่างปิดช่วงปีใหม่ สี่ วัน เมื่อเปิดศูนย์วันแรก ครูพี่เลี้ยงพบหน้าต่างถูกเปิดทิ้ง เหล็กดัดถูกงัดจนเป็นช่องกว้างขนาดพอให้ตัวคนลอดเข้าไปได้หลังจากสำรวจทรัพย์สินพบว่านอกจากเครื่องเล่นซีดีแล้วข้าวสารสองกระสอบกระสอบละห้าสิบกิโลกรัมและกระติกน้ำร้อนสำหรับชงนมให้เด็กเล็กก็หายไปด้วย
ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ค่ะ ต้องใช้กันประหยัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าแป้งกระป๋องนี้ถือเป็นกระป๋องสุดท้ายที่มีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่านอกจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้จะถูกขโมยสิ่งของมีค่าไปแล้วนะคะ สิ่งของอีกหลายอย่างค่ะที่ไม่น่าเชื่อว่าจะถูกขโมยนะคะ อย่างเช่นยาสีฟัน แป้งหรือแม้กระทั่งขนมขบเคี้ยวของเด็กๆนะคะ ก็เป็นสิ่งของที่ถูกโจรขโมยไปด้วยค่ะ
ยาสีฟันและแป้งฝุ่นเหลือเพียงอย่างละหนึ่งอันที่เปิดใช้แล้ว แต่ที่ยังไม่ได้เปิดใช้อีกอย่างละหลายโหลถูกขโมยไปทั้งหมด ขณะที่สายยางกระดาษชำระ หม้อและพัดลมถูกเคลื่อนมารวมกัน คล้ายเตรียมขนย้ายออกไปด้วย
คิดอยู่ว่าเป็นของเล็กน้อยทำไมถึงยังเอาไปด้วย
อืมแล้วเหลือไว้ให้เรามีใช้บ้างหรือเปล่า
เหลือคือหลอดที่เราใช้ไว้แล้วค่ะเหลือไว้ให้
อืมแล้วที่เอาไปนี่คือ
เอาไปนี่คือเป็นแพ็คเลยค่ะแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดใช้เลยสำหรับเครื่องใช้เด็กก็ใช้ของที่เหลืออยู่นะคะแล้วก็สำหรับซีดีที่เคยใช้เปิดเพลงให้เด็กประกอบกิจกรรมการเต้นครับจังหวะเราก็ใช้การร้องสดเอา
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเก้าช่างเป็นศูนย์รับเลี้ยงเด็กในชุมชนที่อายุตั้งแต่สองขวบครึ่งถึงสี่ขวบอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อปัจจุบันมีผู้ปกครองมาฝากเลี้ยงเด็กจำนวนสามสิบสองคน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้เคยถูกคนร้ายเข้าไปขโมยทรัพย์สินมาแล้วหลายครั้งเช่นตู้เย็นพัดลมคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่ของที่มูลค่าไม่มากนักอย่างกระดาษ เอ สี่ ของเล่นเด็กเช่นตัวต่อรวมแล้วในรอบสามปีเกิดขึ้นถึงเก้าครั้ง
ใช่ค่ะช่วงช่วงช่วงแรกคือเหล็กดัดเราไม่มีช่วงแรกเนี่ยนะคะพอพอโดนบ่อยๆเข้าเนี่ยก็ติดเหล็กดัด เพื่อที่คิดว่าเขาไม่สามารถที่จะเข้ามาได้แล้ว เท่าที่ดูเขาก็ยังสามารถที่จะเข้ามาได้เพราะเนื่องจากว่าศูนย์เรามันไม่มีคนเฝ้าแล้วก็ตอนกลางคืนมันมันไม่มีคนผ่านไปมา
ตำรวจสืบสวนจากสถานีตำรวจภูธรพรหมบุรีตรวจสอบพื้นที่และพูดคุยกับครูพี่เลี้ยงแล้วคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เสพยาเสพติดจึงขโมยทรัพย์สินทุกอย่างแม้แต่ของใช้ที่มีมูลค่าไม่มากซึ่งสาเหตุที่ทำให้ศูนย์แห่งนี้ตกเป็นเป้าของกลุ่มคนร้ายน่าจะมาจากพื้นที่โดยรอบติดกับวัดที่มีต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบไม่ค่อยมีผู้คนผ่านไปมามากนักโดยเฉพาะในเวลากลางคืนวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาไทย พี บี เอส รายงาน